หงส์ระวังบาร์ซ่าเล็งตัดหน้าอโมริม ซัมเมอร์เล็งซื้อ สาม ตำแหน่ง พรีวิวหงส์เยือนสปาร์ตาปาร์คมาสรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ เจ็ด มีนาคมกับผมโคตรแอ็คนะครับ สวัสดีครับ คืนนี้มี matchday นะครับลิเวอร์พูลเล่นเกมยูโรปาลีกไปเยือนที่สปาร์ตาปาร์คในประเทศเช็ก มาดูความพร้อมมาจัดเต็มกันนะครับ รวมไปถึงเรื่องของกุนซืออโมริม แล้วก็เรื่องของแผนการเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์มาสรุปข่าวลิเวอร์พูลกันนะฮะก่อนอื่น ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหิน ใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่ SPC Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งานกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ผิวสัมผัสคล้ายไม้จริงมีลายให้เลือกมากมาย รับประกันคุณภาพ สิบห้า ปีนะครับ สนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด นะครับ แล้วก็นี่นะครับรวมไปถึงกาแฟ Crunch นะครับมีทั้งรสลาเต้แล้วก็ dark roast อเมริกาโน่นะ ต้องบอกว่าเป็นกาแฟสำหรับคนที่รักการทำงานนะครับ แค่ฉีกดื่มอ่าฉีกต้มแล้วก็ดื่ม แค่นี้ก็สดชื่นได้แล้วนะครับ ซึ่งนี่ครับมีโปรโมชั่นครับ สั่งซื้อทาง ไลน์ ทางอะไรแบบนี้นะฮะ อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ Road to Champion โค้ด Road to Champion เนี่ยคุณก็จะได้ส่วนลดอีกถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลที่ติดตามข่าวสารในช่องโคตรแอ็คก็จะได้รับโปรโมชั่นนี้ได้รับโค้ดตัวนี้นะฮะอย่าลืมไปกรอกโค้ดตัวนี้สั่งซื้อได้เดี๋ยวช่องทางการสั่งซื้อใต้ล่างวิดีโอนะครับ ตรง description นะครับ ขอบคุณกาแฟ Crunch เอาไว้ด้วยนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะฮะ โอเค มาฮะ เริ่มต้นข่าวสารในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ก็โปรแกรมการแข่งขันค่ำคืนนี้ครับลิเวอร์พูลเจอกับสปาร์ตาปาร์คนะครับเตะเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็ถือว่าไม่ดึกจนเกินไปนะบางคนก็อาจจะชอบเวลานี้นะ ดีกว่าตีสามไหมก็น่าจะดีกว่าแหละนะครับอืมตีเที่ยงคืน สี่สิบห้า ถ่ายทอดสดทาง beIN Sport สาม นะครับนะไปเยือนที่บ้านที่ลังที่ประเทศเช็กนะครับ สาธารณรัฐเช็ก มาดูความพร้อมของฝั่งลิเวอร์พูลเรากันนะครับอ่าแล้วครับ ก็มาตามนัดจริงๆครับสำหรับโมซาร่าเจอร์เก้นคล็อป confirm ครับว่าโมซาร่าจะเดินทางไปที่ปาร์คไปที่กรุงปรากประเทศเช็กด้วยนะฮะ เพราะว่าเขาซ้อมกับเรามาแล้ว สอง วันเต็มๆอ่า keyword คำนี้ครับ ซ้อมมา สอง วัน คล็อปสัมภาษณ์เมื่อวันพุธ นั่นแปลว่าซ้อมวันพุธนั่นคือแน่นอนละ แล้วก็แสดงว่าวันก่อนหน้าด้วย นั่นก็คือวันอังคาร และเพื่อนๆจำได้ไหมครับ ที่ผมเอาของเดฟ โอ ซี คอปมารายงานให้ฟังว่านานๆทีเขาจะมาแบบ Exclusive แล้วเวลา Exclusive มักจะเชื่อได้ ซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับว่าโมซาร่าซ้อมได้นะครับ ตั้งแต่วันอังคารแล้วก็วันพุธ สอง วันเต็มๆแล้ว ซ้อมแบบเต็มรูปแบบนะทำให้เขาพร้อม แล้วคล็อปก็บอกว่าตอนนี้โมซาร่าพร้อมแบบเต็มพลัง ซ้อมแบบดูสีหน้า happy ยิ้มแย้มแจ่มใสมากๆนะครับ ที่ผ่านมาเขาโชคร้ายไปเจ็บซ้ำในเกมตอนเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะเมื่อไม่นานนี้ แต่เขาก็เราเองก็ต้องระวังในการใช้งานเขามากๆ นี่คือช่วงเวลาสำคัญที่ โปรแกรมการแข่งขันมาเพียบเลยนะครับ ดังนั้นต้องรอดูว่าคืนนี้เราจะส่งซาร่าลงได้สักกี่นาที เดี๋ยวมาประเมินกัน คืนนี้เราได้เห็นซาร่าแน่ อาจจะสำรองอาจจะตัวจริง แต่ผมดูทรงแล้วน่าจะสำรอง แต่สำรองกี่นาทีก็คงจะได้เรียก เรียกความฟิตเคาะสนิมกันสักหน่อยละ สิบยี่สิบ นาที สามสิบ นาทีอาจจะมีให้เห็นก็ได้ เดี๋ยวมารอติดตามกันคืนนี้ครับ ส่วนโดมินิกโซบอสไลน์นะครับ ก็คล็อปบอกว่า โซบอสไลน์เนี่ย นะ เเกมที่แล้วนะครับ ในเกมลีกได้ลงเล่นไป สิบห้า นาทีเนาะถือว่าได้ได้ได้ฟื้นความฟิตมาระดับหนึ่ง เกมนี้กับสปาร์ตาปาร์กก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวโซบอสไลน์จะได้ลงสักกี่นาทีเหมือนกันต้องมาประเมินหน่อย ก็เดี๋ยวจำนวนนาทีคงจะได้เพิ่มแน่ อาจจะมากกว่า สิบห้า นาที เพื่อเป็นการแบบเพิ่มความฟิตให้กับตัวนักเตะด้วย แต่ว่าคล็อปก็ย้ำนะครับว่า เคสนี้คล้ายๆกับโมซาร่าตรงที่ต้องใช้งานแบบระมัดระวัง เป็นการเจ็บกล้ามเนื้อซ้ำนะต้องที่ผ่านมาเขาไม่ได้เจ็บหนักนะ แต่แค่ว่าไอการเจ็บของเขาเนี่ยมันทำให้เขาซ้อมได้ไม่ไม่เต็มที่ ต้องแบบฟื้นฟูร่างกายไปด้วย แล้วก็ซ้อมเบาๆ ยังซ้อมเต็มรูปแบบไม่ได้ แต่ว่าไอที่ซ้อมเต็มรูปแบบเนี่ยก็เพิ่งเริ่มตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว ก็ทำให้ความฟิตดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วตอนนี้ก็ซ้อมได้ปกตินะครับ คืนนี้ก็น่าจะได้เห็นโซบอสไลน์ลงเช่นกัน ส่วน เคเลเฮอร์ฮะอาจจะเลื่อนลงมานิดนึงให้เพื่อนๆเห็น คีวินเคเลเฮอร์ที่เมื่อวานนี้ผมบอกแล้วนะครับว่าอย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรมาก ผมก็วิเคราะห์ให้ฟังว่า เดี๋ยวรอดูคล็อปสัมภาษณ์รอดูภาพซ้อม ซึ่งคล็อปก็สัมภาษณ์คล็อปก็ไม่ได้พูดถึง แต่ภาพซ้อมอะทำให้เราเห็นว่าเขาซ้อมได้ตามปกติ ไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรทั้งสิ้น ดังนั้นเมื่อวานนี้ก็มีบางคนเม้นต์มาเหมือนกันว่า เวลามีข่าวลือว่าเจ็บแบบนี้ มันถูกต้องเสมอเลยนะ แบบว่าเจ็บเจ็บตามที่ข่าวลือออกมาเสมอ ผมอยากจะบอกว่ามันไม่เสมอไปครับ อย่างเคสเนี้ยมันมาจากลือแบบไม่มีอะไรเลยจริงๆนะฮะลือแบบไม่มีอะไรเลยจริงๆทำทำให้สุดท้ายเคเลเฮอร์ก็ไม่ได้เจ็บครับ เนาะส่วนคนที่ไม่ต้องลือครับแต่เจ็บจริงนะก็คือ เจเดนแดนส์นะครับ นะ เกมล่าสุดกับ Nottingham Forest ที่เขาลงมาท้ายเกมเนาะเพื่อนๆจำได้ไหมแล้วก็เหมือนมีไปปะทะกับผู้รักษาประตูจังหวะหนึ่งอะ ไอเราก็นึกว่าจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรจากช็อตนั้น แต่ปรากฏว่าเอฟเฟกต์หลังจากช็อตนั้นคงมีการมาตรวจกันแล้วล่ะ ปรากฏว่าเจเดนแดนส์มีอาการเป็น concussion ครับ concussion ก็คือการแบบ หัวโดนกันอะแล้ว มีการกระทบกระเทือนทางด้านสมองนิดหน่อยอะไรเงี้ยแบบ คือไงอะ concussion อะเวลาถ้ามีการกระทบกระเทือนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะต้องให้พัก มันจะมีมาตรการอย่างพรีเมียร์ลีกก็มีมาตรการโปรโตคอลของทางแบบ เวลามี หัวชนกันอะไรแบบนี้ซึ่งซึ่งตัวของแดนส์ก็คงถูกสั่งให้ต้องพักก่อน บางทีพวก concussion พวกนี้อาจจะไม่ได้ ไม่ได้หนัก แต่มันจะต้องเป็นการป้องกันไว้ก่อน อย่างน้อยก็หนึ่งสัปดาห์ที่จะต้องไม่ซ้อม หรือต้องหยุดเล่นไปก่อน ก็น่าจะประมาณนั้นทำให้ค่ำคืนนี้ครับ เจเดนแดนส์จะไม่ได้เดินทางไปกับทีมด้วย แต่ว่าเกมกับแมนซิตี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะกลับมาซ้อม แล้วก็ถูกอนุญาตให้กลับมาเล่นได้ในเกมกับแมนซิตี้หรือไม่สำหรับแดนส์นะครับ รายชื่อนักเตะที่จะเดินทางไปที่กรุงปรากในค่ำคืนนี้ก็จะมีโกเมสนะครับ เอนโด ฟันไดโกนาเต้ ดิอาส โซบอสไล นูนเยส แม็คคาลิสเตอร์ ซาร่า อาเดรียน กักโป เอเลียส ซิมิการ์ด โรเบิร์ตสัน บ๊อบบี้ คลาร์ก กอร์ดอน แม็คคอนเนล เคเลเฮอร์ คูมาส ควันซ่า แบดลี่ แล้วก็ มีมาโลเซกครับผู้รักษาประตูไปด้วย แล้วก็อีกคนหนึ่งครับที่เพื่อนๆหลายคน ถามหากันมาตลอด วันนี้ได้เดินทางไปด้วย แต่จะได้เล่นไหม อาจจะแค่เดินทางไปเฉยๆแล้วไม่ได้เล่นก็ได้ นั่นก็คือมาทิอุส มูซิลอฟสกี้นะ นักเตะดาวรุ่งชาวโปแลนด์ที่หลายๆคนบอกว่าเมื่อไหร่จะได้รับโอกาส เมื่อไหร่จะคืนนี้ไปด้วยครับ แต่จะได้ลงไหมเดี๋ยวรอดูแล้วกัน ในเรื่องของการจัดทัพคืนนี้ครับ ฝั่งคู่แข่งอย่างสปาร์ตาปาร์คเนี่ยมีตัวตัวที่ต้องรอเช็คฟิตคนเดียวคือฟิลิปพันแน็กไม่รู้ว่าอ่านแบบนี้ไหมนะ ที่เหลือก็พร้อมลงเล่น ผมไปดูมาแล้ว สามตัวที่เป็นตัวทีเด็ดในแนวรุกของเขาก็คือสามประสานเนี่ย อะไรเนี่ยฮารัสฮารัสลิน ครุชธาแล้วก็บรีมันเซวิชเนี่ยสามคนนี้ค่อนข้างเป็นตัวทีเด็ดในแนวรุกนะโดยเฉพาะฮารัสลินอะไรเนี่ยเขาจะมีทั้งสถิติการยิงและจ่ายเยอะ แต่สามคนนี้จะยิงและจ่ายกันเยอะมาก คงเป็นสามประสานที่น่ากลัวที่ที่กำลังฟอร์มดีของพวกเขานะฮะ มีทั้งการยิงประตูในลีกและในยูโรปาลีกที่ค่อนข้างเยอะนะ เราก็ต้องระวังสามแนวรุกสามคนนี้นะครับ เขาก็จะได้ระบบ สาม สี่ สาม ส่วนคนอื่นผมก็ไม่รู้จักครับ เอาจริงไม่รู้จักหรอก แต่แค่ไปเปิด stat ดูให้ ส่วนลิเวอร์พูลเรา สี่ สาม สาม ครับ ฮูสกอร์คาดว่าเคเลเฮอร์เฝ้าเสาก็น่าจะตามนี้ คู่เซนเตอร์เขาบอกอาจจะเป็นควันซ่าฟันได ก็ไม่แน่ เพราะว่าโกนาเต้ส่วนใหญ่ครอปจะต้องเก็บร่างกายเอาไว้เกมสำคัญในลีก ซึ่งอาจจะเป็นควันซ่ากับฟันไดนี่แหละ แล้วก็แบ็กซ้ายขวาเขาเดาว่าจะเป็นซิมิการ์กับโกเมส ก็คือถ้าเป็นไปตามนี้ก็ อาจจะพักแบดลี่ ให้ร่างกายแบดลี่สดบ้างแล้วรอไปใช้เกมกับแมนซิตี้ให้โกเมสลงไป แล้วก็ซิมิการ์เล่นด้านซ้ายก็คือพักร็อบโบเหมือนกัน ก็ดูซิว่าจะเป็นไปได้ไหมที่พักแบ็กซ้ายแบ็กขวาตัวจริง นะเราต้องบอกว่าแบดลี่กับโรเบอร์สันเป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวาตัวจริงนะชั่วโมงนี้นะอืม ก็อาจจะใช้สำรองเป็นโกเมสกับซิมิการ์แบบนี้ ส่วนสามกองกลางนะครับโซบอสไล สื่อฮูสกอร์เชื่อว่าอาจจะได้ลงไปเล่นก่อนสักหกสิบนาทีอะไรเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนออกเพิ่มจำนวนนาทีลงอ่ะเพิ่มจำนวนนาทีจากเกมเมื่อ สุดสัปดาห์ที่แล้วที่เล่นเล่นแค่สิบห้านาทีเท่านั้น เอนโดก็น่าจะได้ลงประคองต่อแล้วก็อาจจะมีแม็กคอนเนลลงไหม บางทีก็อาจจะเป็นบ๊อบบี้คลาร์กก็ได้หรือแม็กคริสเตอร์อาจจะได้ลงเล่นก่อนแล้วเปลี่ยนตัวออกมาอีกทีนึงก็ได้ มันก็เป็นไปได้ทั้งสิ้นส่วนสามแนวรุกครับ เขาเดาว่าเป็นคูมาร์กักโปเอเลียต เซตเนี้ยมันค่อนข้างเด็กเยอะมากเลยนะค่อนข้างแบบ เอ่อถ้าใครอ่านไปดูบทสัมภาษณ์ของครอปเนี่ยครอปบอกว่าเขายังเน้นนะรายการเนี้ย คือแน่นอนล่ะ มันก็ต้องเน้นตามสภาพร่างกายบางคนก็ต้องพักไว้สำหรับเกมสุดสัปดาห์ด้วยแต่ผมว่าการจัดทีมเหมือนครอปแกพยายามจะบอกว่า ประมาทคู่แข่งอย่างสปาร์ตาปาร์คไม่ได้ เพราะว่าฟอร์มการเล่นทั้งในลีกทั้งในบอลถ้วยในประเทศอะไรแบบนี้กำลังชนะมาอย่างต่อเนื่อง คือกำลังเป็นทีมที่ฟอร์มดีและมีความมั่นใจอ่ะ คือถ้าเราประมาทไปส่งตัวแบบดาวรุ่งเยอะเกินไปอ่ะ เราอาจจะแพ้ก็ได้นะ เราอาจจะเจอกับปัญหาก็ได้ แล้วเขาบอกว่าเขาเน้นทุกรายการนะ ไม่ใช่ว่าเขาจะมาทิ้งรายการนู้นรายการนี้เขาเขาจะมองเป็นรายการเป็นรายการไป ดังนั้นก็ต้องพยายามโฟกัส ซึ่งในค่ำคืนนี้อ่ะเอาสิ่งแรกนะ ทวิตเตอร์เจ้าที่ชื่อว่าวาตารุซังเนี่ยเขาบอกว่าตั้งแต่เอนโดกลับมาและเอนโดได้เล่นร่วมกับแม็คคาลิสเตอร์เนี่ยเอนโดเหมือนเป็นตัวปัดกวาดแนวรับให้ แล้วก็แม็คคาลิสเตอร์ก็มีส่วนกับเกมรุกมากขึ้น ก็เราก็จะเห็นความฉายแววของแม็คคาลิสเตอร์ด้วย ในขณะเดียวกันตอนนี้โซบอสไลก็หายเจ็บกลับมา เราอาจจะได้เห็นโซบอสไลเล่นคู่กับเอนโดแล้วโซบอสไลก็จะได้ปลดล็อกในการเล่นเกมรุก มีเอฟเฟกต์ในเกมรุกมากยิ่งขึ้น อ่า ก็ไม่แน่ เอนโดอาจจะเป็นตัวปลดล็อกทั้งแม็คคาลิสเตอร์และโซบอสไลให้แบบฟอร์มระเบิดขึ้นไปอีกก็เป็นไปได้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าไงก็ตามตรงที่คนคนที่เล่นมิดฟิลด์ฝั่งขวามันก็ต้องลงมาช่วยซ้อนแบ็คขวาอยู่แล้ว แบ็คขวาเราถ้าเติมสูงมันก็ต้องมีตัวลงมาช่วยซ้อนยังไงก็ต้องช่วยเล่นเกมรับ เพียงแต่ว่ามีเอนโดมันก็อาจจะแบบทำให้การพะวงเกมรับน้อยลงก็ได้หรือเปล่า อันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกัน ในขณะเดียวกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ อ่ะ เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าหลายๆคนมีมีบางคอมคอมเมนต์เหมือนกัน ก็อาจจะคิดว่านัดเนี้ยทิ้งไปเหอะยูโรป้าเอาเด็กลงหมดเลย เอาสำรองลงหมดเลย แต่ว่าผมเห็นด้วยกับที่แอนฟิลด์เซกเตอร์บอกนะครับว่าไม่ควรทำแบบนั้น อย่าลืม ถ้าเราจะไปทุ่มเททุกอย่างในเกมกับแมนซิตี้ สมมุติทุ่มเทแล้วแล้วผลผลมันไม่ออกมาเป็นอย่างที่เราคิดล่ะ ถ้าเราแบบเราไม่สามารถชนะแมนซิตี้ได้แล้วสมมติซีซั่นนี้เราพลาดแชมป์พรีเมียร์ลีกซึ่งมันมีโอกาสเป็นไปได้นะ เพราะว่ามันมันค่อนข้างจะสูสีกันใช่ไหมล่ะอาร์เซนอลแมนซิตี้ลิเวอร์พูลนะครับแต้มยังบีบี้กันอยู่ สมมุติถ้าเราแบบไปทุ่มเทกับอันนี้หมดแล้วยูโรป้าเราก็ตกรอบอีกเราก็จะไม่เหลืออะไรเลยนะใช่ไหมฮะยังไงก็ตามมันก็ต้องจัดทีมแบบเป็นชุดผสมที่ดีพอที่จะสามารถเก็บผลผลการแข่งขันที่ดีสำหรับค่ำคืนนี้ได้ อาจจะเสมอกลับมาก่อน แล้วค่อยกลับมาเล่นในบ้านเกมนัดที่สองก็ได้ แต่ไม่ควรที่จะแบบไปปล่อยจอยและแพ้สเปียนอ่าสเปียนคอปก็คอมเมนต์เหมือนกันนะครับสเปียนคอปก็บอกว่าอีกหนึ่งเรื่องที่คอปมักจะพูดเสมอคือเรื่องของ rhythm คือค่ำคืนนี้จะไปปล่อยจอยเล่นให้แบบแพ้ไปเลย มันก็ไม่ใช่ในเรื่องของการรักษาจังหวะการเล่น rhythm สำคัญมาก ถ้าเรายังคงรักษาโมเมนตัมอย่างน้อยเล่นโอเค เก็บผลอย่างน้อยได้ผลเสมอกลับมา แล้วก็เดี๋ยวมาเล่นเกมที่สองในบ้านเรา ในพฤหัสหน้ามันก็ยังเป็นผลมันก็ยังเป็นแบบสิ่งที่ดีกว่า ดีกว่าไปปล่อยจอยแล้วแพ้เออเพราะอันนี้ผมก็เห็นด้วยว่าค่ำคืนนี้ก็คงจัดที่ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ พักผู้เล่นบางคนด้วย มีการสลับสับเปลี่ยนผู้เล่นบางคนด้วย แต่ต้องเป็นชุดที่เล่นแล้วเล่นแบบ ต้องสามารถคว้าผลการแข่งขันที่ดีได้ด้วยนะครับ นะทีนี้มากันที่เรื่องราวของชาบีอลอนโซ่นะครับเอาแบบสั้นๆแล้วกันนะฮะ คือ สื่ออังกฤษนะครับอย่างเทเลกราฟเป็นสื่อน้ำดีนะครับแล้วก็เป็นหัวหน้าสายข่าวฟุตบอลอย่างเจสันเบิร์ดบอกว่า ในมุมที่เขาได้ข่าวมาเขาบอกว่าบาเยิร์นนะกำลัง steal march เลยนะกำลังแบบเป็น เหมือนผู้นำ ในการแข่งขันล่าตัวชาบีอลอนโซ่อ่ะ อันนี้ก็จะแย้งกลับมา ถือว่าเป็นสื่อเจ้าสื่ออังกฤษเจ้าแรกๆนะครับที่เอ็นเอียงไปทางบาเยิร์นว่าบาเยิร์นมีโอกาสได้อลอนโซ่มากกว่า แล้วเขาก็บอกว่าลิเวอร์พูลมีทางเลือกรองลงมาเป็นพวกนาเกลมันกับอโมริมนะเขาก็ว่าอย่างนี้ นะครับขณะเดียวกัน อีกเจ้าหนึ่ง ที่รายงานอันนี้รายงานถึง รูเบนอโมริมอโมริมอย่างที่เราทราบเนาะน่าจะเป็นเป้าหมายรองลงมาจากอลอนโซ่ที่ผมรายงานมาหลายวันแล้วแต่ว่าวันนี้ <laughs> สื่ออย่าง Independent ก็เป็นสื่อน้ำดีในอังกฤษเหมือนกันนะครับรายงานโดยหัวหน้าสายข่าวอีกแล้ว Chief Football Writer นะครับมิเกลเดลานี เขาบอกนะครับว่าบาร์เซโลนาก็ใช้คำเดียวกันเลย set to steal March on เอาอีกแล้วก็คือแบบ บาร์เซโลนาเล็งที่จะไปฉกตัว รูเบนอโมริมนะรูเบนอโมริม เขาบอกว่าลิเวอร์พูลอะโฟกัสไปที่อลอนโซเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่ง ในขณะที่บาร์ซ่านะเขาก็ต้องการกุนซือใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะว่าชาบีเอนันเดสก็จะอำลาเนาะอย่างที่เราทราบกัน บาร์ซ่าก็เล็งไปที่รูเบนอโมริม เขาบอกว่ามีความใกล้ขยับเข้าใกล้อโมริมมากกว่าลิเวอร์พูลเพราะอย่างที่บอกแหละลิเวอร์พูลเล็งไปที่อลอนโซยังต้องไปฟาดฟันกับบาเยิร์นแต่บาร์ซ่าเนี่ยเขาอาจจะหันกลับมาที่อโมริมคนเดียวเลยแบบเล็งเต็มๆเลยฉันจะเอาอโมริมก็เลยทำให้บาร์ซ่าค่อนข้างมั่นใจและได้เปรียบตรงนี้ว่าถ้าฉันมาเอาตอนนี้มันจะไม่มีคู่แข่ง เออมันจะปราศจากคู่แข่งเพราะลิเวอร์พูลไปโฟกัสที่อลอนโซมากกว่า ตรงนี้เนี่ย เป็นไปได้ไหมผมอยากจะบอกเพื่อนๆแบบนี้ผมก็พยายามถามขวัญ ลามาเซียที่เป็นสายข่าวของบาร์ซ่าโดยตรงขวัญ ลามาเซียเพื่อนผมนะ แล้วเขาก็ติดตามข่าวในสเปนถ้าอ้างอิงจากทางแหล่งข่าวของในสเปนเนาะ บาร์ซ่าเล็ง สองคนที่เหนือกว่าอโมริม มันจะแย้งจากสื่ออังกฤษเจ้านี้แย้งจาก Independent คือถ้าเป็นฝั่งสเปน คนที่ใกล้ชิดสโมสรจะบอกว่าเล็งไปที่หนึ่งโรเบโตเดซาบี้สอง เอ่อ ฮันซี่ฟิกสองคนนี้ฮันซี่ฟิกกับ กับเดซาบี้ที่เป็นเป้าหมายที่อยู่ลำดับสูงกว่าอโมริม ดังนั้นตรงนี้ผมก็ยังอยากจะบอกว่าเออเราก็ยังเชื่อ ยังไปเชื่อ Independent ยังไปเชื่อมิเกลเดลานี่ที่บอกว่าบาซ่าจะมาฉก รูเบนอโมริมได้แบบไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอาจจะแค่ฟังหูไว้หูก่อน ขณะเดียวกันสิ่งนี้ผมอยากจะพูดให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่ากับสถานการณ์เรื่องกุนซือตอนนี้เราอย่าเพิ่งไปจริงจังกับมันมากเราฟังหูไว้หูได้เราฟังแล้วก็เก็บเป็นข้อมูลไว้ได้แต่อย่าเพิ่งไปแบบเชื่อเพราะตอนนี้มันยังไม่นิ่งมาดูความเห็นจากนิวโจนเออผมว่านิวโจนนักข่าวสายหงส์เนี่ยแสดงความเห็นไว้ดีมาก นิวโจนเขียนในคอลัมน์ของเขานะครับโดยบอกว่าถ้ามองจริงๆเนี่ยยังไงตอนเนี้ย ถ้าพูดถึงอลอนโซ่ก่อนนะอลอนโซ่เนี่ย เขาคงไม่เร่งรีบการตัดสินใจใดๆของตัวเขาเองอยู่แล้ว ว่าจะไปไหนจะไปลิเวอร์พูลหรือไปบาเยิร์น เขาคงยังไม่รีบแน่เพราะเขาต้องโฟกัสนะครับกับการ ทำผลงานกับการจบซีซั่นกับเลเวอร์คูเซ่นให้ดีที่สุดก่อนจากนั้นค่อยมาเลือกหลังจบซีซั่นก็ยังไม่สายไปถูกไหมฮะ เดือนพฤษภาคมค่อยมาเลือกก็ยังไม่สายไป อย่างที่เราเห็นกันครับสื่อฟากหนึ่ง สกายสปอร์ตเยอรมนีฟลอเรียนแพทเทนแบกหรือว่าอย่างล่าสุดก็เจสันเบิร์ดก็บอกว่าอ่ะ บาเยิร์นเป็นเต็งมากกว่าแต่สื่อบางฟากนะ ซานติอาอูน่า ซาชาตาโวลิเอลี่หรืออะไรพวกนี้ก็จะบอกว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลเป็นเต็งกว่า เลเวอร์คูเซ่นอยากอ่าทางด้านอลอนโซอยากมาลิเวอร์พูลมากกว่าเห็นไหมมันมันสวนกันแล้วถามว่าใครถูกนิวโจนบอกว่า ก็ตอบไม่ได้ มันอาจจะเป็นการคาดเดาจากเหล่านักข่าวก็ได้เรายังตอบตอนนี้ไม่ได้ นักข่าวก็อาจจะเดาในมุมของตัวเองหรือจากแหล่งข่าวของตัวเองกันไป แหล่งข่าวของตัวเองให้ชี้นำไปทางนี้ก็ต้องชี้นำไปทางนี้แต่นิวโจนก็บอกว่าเขายังไม่ได้รับการชี้นำจากฝั่งลิเวอร์พูลใดๆเลยนะ สิ่งสำคัญคือถ้าให้เขาแสดงความเห็นนิวโจนบอกแบบนี้ครับถ้าในมุมของเขานี่ just my opinion นะนี่คือแค่มุมของผมนะไม่ได้เกี่ยวกับข้อมูลเลยเขาบอกว่าผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลก็น่าดึงดูดมากกว่า มากกว่าบาเยิร์นในหลายๆด้านนะทั้งเรื่องของขุมกำลังคุณภาพทีมตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นรองอะคาเดมี่ลิเวอร์พูลก็ดีใช่ไหมเบื้องหลัง เขาเรียกว่าเบื้องหลังลิเวอร์พูลมันไม่ค่อยมีปัญหาด้านการเมืองภายใน เห็นปะ เนี่ยเขาเขาเขาจะชูชูในเรื่องพวกนี้นะว่ามันไม่มีปัญหาเรื่อง การเมืองภายในดังนั้นทีมที่จะถ้าจะย้ายมาทีมที่มีปัญหาน้อยมานี่มาลิเวอร์พูลดีที่สุด บายบาเยิร์นเนี่ยเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องผู้บริหารเกาเหลากันทะเลาะกับโค้ชบ้างอะไรบ้างเนี่ยแต่ที่ลิเวอร์พูลไม่มีดังนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาบอกว่าจะเป็นความได้เปรียบแต่ยังไงก็ตาม โจนก็ทิ้งท้ายว่าสุดท้ายอลอนโซจะเป็นคนเลือกเองเมื่อ ตอนจบซีซั่นเมื่อข้อเสนอยื่นไปแบบเป็นทางการอีกทีหนึ่ง นะครับอ่ะส่วนเพจ Anything Liverpool ก็เตือนเตือนสติแฟนบอลลิเวอร์พูลได้ดีเหมือนกันว่า เราก็อย่าไปดูถูกดูแคลนบาเยิร์นนะ ยังไงก็ตามบาเยิร์นก็คือบาเยิร์น บาเยิร์นก็เป็นทีมระดับท็อป ถ้า ตัวอลอนโซจะเลือกบาเยิร์นก็ไม่ผิดเลยไม่ผิดเลย ดังนั้นมันขึ้นอยู่กับเรามากกว่าโอเคถ้าเราได้ได้อลอนโซก็ดีแต่ถ้าถ้าเราพลาดอลอนโซตัวลิเวอร์พูลเราเราก็ต้องพยายามขยับของเราให้เร็วตัวเลือกกุนซือของเรามันน่าจะประมาณสี่คนนี้แหละครับถ้าพลาดอลอนโซมันก็จะมีอโมริมนาเกลมันแล้วก็มีโรเบโตเดชาบี้ของเรามันก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ติดตามกัน เขาก็แค่บอกให้แฟนบอลลิเวอร์พูลอย่าเพิ่งไปแบบ มั่นใจอะไรมากจนเกินไป และลิเวอร์พูลต้องขยับให้เร็ว อันนี้ประชาสัมพันธ์นิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับในค่ำคืนวันที่สิบมีนาคมนี้นะฮะลิเวอร์พูลเจอกับแมนซิตี้เนี่ยมี ปาร์ตี้ดูบอลนะครับ Citizen The X The Kop Party นะครับนี่เลยผมก็ไปร่วมงานด้วยนะฮะ นะงานเนี่ยจัดที่ร้าน The Public The Public Restaurant and Bar นะครับแถวแถวลาดพร้าวนะ สามารถไปจับจองบัตร จับจองที่นั่งล่วงหน้าได้เลยนะครับ ก่อนที่จะเต็มนะครับ ที่ร้านนี่ครับ The Public Restaurant and Bar ย้ำอีกทีหนึ่งนะ แถวแถวลาดพร้าว เดี๋ยวมาเจอกันได้นะครับ ฝั่งลิเวอร์พูลนี่ก็มีพี่บีแหลมสิงห์ พี่กบกิติกร มีผม แล้วก็มีปาล์มกุลดานะครับ ส่วนฝั่งแมนซิตี้ก็มี สี่ คนอย่างที่เห็นเห็นในภาพเลยนะครับ มีคุณบุ๋มบิ๋ม มีคุณชุ มีพี่แว่น แล้วก็มีคุณไอซ์บูมูลนะฮะ ก็โอเค ก็เดี๋ยวเจอกันที่งานนะครับ อันนี้ฝากประชาสัมพันธ์ ใครอยากเจอกันก็ไปเจอกันที่งานได้นะครับ ในเกม Big Match วันอาทิตย์นี้ ส่วนใครอยากเจอโลธาแมทเทอุสนะครับ ตำนานลูกหนังเยอรมันนะครับ ก็ซื้อบัตรมา Meet and Greet มาแบบพบปะถ่ายรูปให้ลายเซ็นแจกลายเซ็นกันได้แบบ Exclusive เลยนะครับ สั่งซื้อบัตรได้นะครับที่ ticketmelon dot com หรือ แอดไลน์ I am legend นะครับ แล้วอย่าลืมกรอกโค้ดนะครับ โค้ด เค บี เอ นะครับ โค้ด เค บี เอ จะได้ส่วนลดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ สถานที่จัดงานก็คือชั้น ห้า สยามพารากอนนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม แต่ว่าคุณต้องซื้อบัตรก่อนนะ ก่อนที่บัตรจะหมดนะครับ ตอนนี้บัตรยังเหลืออยู่นะครับ ก่อนที่มันจะหมดนะครับ แล้วก็มีฟรีเสื้อตัวนี้ให้ด้วย จริงๆมันจะมีเสื้อตามแพ็กเกจนะ แต่เสื้อตัวนี้จะฟรีให้ด้วยในงาน เผื่อว่าเพื่อนๆไม่มีเสื้อ สามารถนำเสื้อตัวนี้ไปเซ็นได้ หรือนำมาเป็นที่ระลึกก็แล้วแต่นะครับ เสื้อตัวนี้ก็แถมฟรีในงานด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากดูบอลนะ ลีกเอิงฝรั่งเศส จอยักษ์นะครับ ระหว่างปารีสแซงต์แชร์กแมงเจอกับแลงส์นะครับ ซึ่งความพิเศษไม่ใช่แค่ดูบอลครับ ความพิเศษคือโค้ชมาเกเลเล่ครับ ตำนานนักเตะฝรั่งเศส แล้วก็เคยอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วย จะมาดูบอลครับที่สยามสแควร์ในวันที่ สิบ มีนาคมนี้นะครับ สิบ มีนาคมนี้ หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปก็ไปเจอกันได้ที่สยามสแควร์นะครับ แล้วเจอกับโค้ชมาเกเลเล่ที่มาดูบอลเป็นแขกพิเศษในงานนี้ด้วยนะ โอเค เผื่อถ้าคนเป็นแฟนคลับของมาเกเลเล่ด้วยเนาะ เออ ช่วงนี้นักเตะมาไทยกันเยอะนะครับ นักเตะตำนานนักเตะนะฮะ โอเค มากันที่เรื่องราวตลาดซื้อขาย แหม เวลามันก็เลยเถิดจริงๆ แต่ผมพยายามสรุปตรงนี้แล้วกัน จากนิวโจน คนเมื่อสักครู่นี้แหละ นิวโจนนักข่าวสายหงส์เขาก็บอกนะครับว่า พูดถึงแผนงานในตลาดซัมเมอร์นี้นะ เขาบอกว่าช่วงนี้มันมีข่าวเนาะ เชื่อมโยงจากสื่ออิตาลี จากสื่อในเยอรมันอะไรแบบนี้นะ บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยให้ความสนใจไปที่นิโก้บาเรล่า บาเรล่าในซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลให้ความสนใจไปที่โจชัวคิมมิชอย่างนี้ แต่เขาบอกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้นะ หนึ่งด้วยเรื่องของอายุ ยี่สิบเก้า ไอ้คิมมิชอายุ ยี่สิบเก้า บาเรล่า ยี่สิบเจ็ด ลิเวอร์พูลมักจะไม่ค่อยซื้อนักเตะอายุเยอะ ซื้อน้อยมาก น้อย ซื้อน้อย จากประวัติที่ซื้อนักเตะอายุเยอะมีแค่เอนโดกับ เตียโก้คันทาร่าเท่านั้นในช่วงที่ผ่านมาหลายปีที่ผ่านมา ดังนั้นโอกาสซื้อ เอาเรื่องของอายุเนี่ยก็น้อยแล้ว ขณะเดียวกันลิเวอร์พูลมีกองกลางเยอะด้วย นับเลยครับเอนโด เคอร์ติส โจน แม็คคลิสเตอร์ โดมินิก โซบอสไลฮาวิเอเลียต ไรอัน กาเฟนแบก เอาแค่ หก คนนี้นะ ที่เป็นตัวหลักๆในซีซั่นนี้หกคนแล้ว ยังไม่รวมสเตฟานไบเซติดที่เดี๋ยวหายเจ็บกลับมาก็น่าจะน่าจะได้ขึ้นชุดใหญ่ต่อ ไหนจะบ๊อบบี้คลาร์ก หรืออะไรพวกนี้ก็กำลังจะจ่อถูกดันขึ้นมา นี่ยังไม่รวมไทเลอร์มอร์ตันอีก คือกองกลางเราเยอะมาก ทางนิวโจนบอกว่า กองกลางลิเวอร์พูลไม่น่าซื้อ แม้ว่าเตียโก้น่าจะหมดสัญญาแล้วก็แยกย้ายกันในซัมเมอร์นี้ ไม่ต่อสัญญาการแยกย้ายกันสำหรับเตียโก้นะ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อแทนเตียโก้ เพราะกองกลางเรามี แปด คนเป็นอย่างต่ำล้นแล้วนะครับ แผนงานในซัมเมอร์นี้มันจะเป็น เขาเชื่อว่านะครับ ทางด้านนิวโจนเชื่อว่าจะเป็นการปรับจูนทีมมากกว่าการถ่ายเลือด ให้ดูคำนี้ฮะ เขาบอกว่า มันจะเป็นการ about fine tuning การปรับจูนทีม เสริมในตำแหน่งที่ขาด หรือใครย้ายออกบ้างอะไรเงี้ยให้มันครบให้มันจูให้ทีมมันสมบูรณ์ แต่จะไม่ใช่การเป็น overhauling หรือว่าการแบบ โอ้โห ซื้อแบบซื้อเป็นว่าเล่นอะไรแบบนั้นอ่ะ ใครที่คาดหวังว่าจะซื้อเยอะๆ คงไม่ใช่ เขาบอกลิเวอร์พูล happy กับกองกลางที่ซื้อมาเมื่อช่วงซัมเมอร์ สี่ คนมากๆ ดังนั้นเป็นที่คาดกันว่าในซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลจะ switch to the other other area นะครับ จะเปลี่ยน area จะเปลี่ยนพื้นที่ในการเล็งนักเตะ จะเล็งไปที่ central defense ก็คือกองหลังปราการหลัง full back ก็คือ full back และก็ forward line ก็คืออาจจะเป็นตัวรุกแดนหน้า ซึ่งตรงนี้ก็ค่อนข้างตรงครับ ค่อนข้างตรงกับทาง ที่โรมาโน่เคยพูดไว้เมื่อสัปดาห์ก่อน โรมาโน่บอกว่าลิเวอร์พูลอ่ะตอนนี้scout นักเตะผู้เล่นตำแหน่งปีกกับตำแหน่งกองหลังเยอะมาก ก็เป็นตำแหน่งเดียวกันที่แบบค่อนข้างตรงกันระหว่างโรมาโน่กับ นิวโจนส์ก็ไม่รู้ครับว่าจะซื้อกี่คน แต่ที่แน่ๆ ที่เล็งๆไว้ในตลาดจะเล็งประมาณตำแหน่งพวกนี้ กองหลัง แบ็คแบ็คขวาหรือซ้ายไม่รู้แต่เขาเขียนว่าฟูลแบ็กแล้วก็ ตัวรุกสักคนหนึ่งอะไรแบบนี้ อาจจะเป็นเทือกๆนั้น เดี๋ยวมารอติดตามกันในช่วงซัมเมอร์ครับ นะ ประมาณนี้ดีกว่านะครับสีสันอื่นๆต้องตัดทิ้งแล้ว เพราะว่าเวลามันเลยเถิดนะครับ ขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณกาแฟ CRUNCHHH ด้วย มีช่วงนี้มีโปรโมชั่นลดนะครับ ใครซื้อกาแฟ CRUNCHHH นะ กาแฟที่สำหรับคนรักงาน ฉีก ชง น้ำร้อน แล้วก็กิน โอ้โห ตื่นตัวแน่นอน ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ เพียงกรอกโค้ด Road to Champion ย้ำโค้ด Road to Champion นะครับ สั่งซื้อทางแอดไลน์นะครับ เดี๋ยวก็จะผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกๆเจ้าเลย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามกันทุกๆคลิปด้วย วันนี้หมดเวลานะครับ กดสมัครสมาชิก กดสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้นะครับ กดส่ง donate กดส่ง Super Chat Super Sticker กดส่งดาวได้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณครับ